ยิงหมึกยิง
จะไปไหนวะไอ้พวกควายทั้งหลายไอ้เหี้ย
บ๊อบบี้เอาน้องยิงให้
อะไรมึงจะไปไหนไอ้เหี้ยมึงแม่นสู้กูไม่ได้หรอกไอ้สัตว์แก๊งมันมีแต่ควายควายกระจอกกระจอกงั้นเลยไอ้เหี้ย อยู่นี่ไปแหละไอ้สัตว์
โอ้ยหายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิงให้อยู่ ควายโง่ไอ้เหี้ย เอาไว้
นี่กันตพัฒน์
ใจเย็นใจเย็นเนี่ยตัวหลุดตัวหลุดเดี๋ยว GTB GTB เท้าเราดิ
ซ้ายหลุดซ้ายหลุดซ้าย
เพื่อนหน่อยขอเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนตกเพื่อนตก
มามาจากข้างหน้าเลย
ล้ม
เออยิงมายิงมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนชนเดี๋ยวโดนชน
เล่นขวาเล่นขวาเล่นนี่เล่นนี่ลงไป
เดียวตัวลง
ไป
เอาลงมาเล่นลงมาเล่นลงมาเล่นเธอลงมาเล่นลงไป
บอยลงไปเล่น
ทำไมยิงไม่ล่วงเลยวะ ล่วงล่วงอีกตัว ล่วงอีกล่วงอีก โอเคไอสัตว์
ทำไรเออ ทำไรเออ ดีเข้าหน่อยดิไม้แม่งเจ๊ไหลเลยอ่ะไม้โคตรตายตายไปทำสีแดงมาแล้วน้อง
มานุ่มเพื่อน
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ไหว อุ้มแล้ว มาหลังนะ
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
มาไอสัตว์ขอเล่นเถอะวะไฟเนี้ยไอ้เหี้ย
ยิงปืนบนรถที่
พ่อมึงไงไอ้เหี้ย
ไปครับ
ครบหน่อยครบหน่อย ครบหน่อย
ตายตาย ตายเหี้ย
ตายตาย
เหี้ยอะไร
โทษโทษน้อง
เพื่อไปเซตดิ เอาไปเฮียนี่
ทำไมกูปั๊มยาไม่ได้อะ
ใจเย็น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 
ไฟแดงตาย ตายตายโง่
มึงจะอุ้มไปไหนมึงจะอุ้มไปไหนเฮ้ยจะไปไหนไอ้สัตว์
มันจะขึ้นรถมันจะขึ้นรถ
ตายแดงตายมึงยิงมันดิบนรถไอ้เหี้ยยางบอสเนี่ยมึงยิงมันดิ
จะไปไหนเฮียมึงจะไปไหนไอ้สัตว์ จะไปไหนไอ้เฮีย แทงเพื่อนกูเหรอไอ้สัตว์
ไม่ต้องยิงมาแล้วไม่ต้องยิงมาแล้วไม่ต้องยิงมาแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ต้องยิงมาแล้วไม่ต้องยิง พี่ติ๊บ เล่นให้
ยืนให้
ไอ้เล็กชุบเพื่อนดิ เพี่อะไรควายสัตว์
กูยิงตัวยิงขวาก็หน่อยสามยิงขวาหน่อยสวยยิงผมหน่อยยิงผมหน่อยฉลาม
เอาไปเลย
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไหวเพื่อนไหว
เดี๋ยวไอ้อุ้มมันไอ้เยอะอุ้มมัน
ล้ม
ห่อได้ห่อเลยห่อได้ห่อเลย เดี๋ยวอยู่ไหนไอ้เดี๋ยวส่งเสียงให้ไอ้เดี๋ยวส่งเสียงให้
มึงจะหนีไปเอาดิพี่ไปเดียวดิ ไม่ต้องไอ้สัตว์กูขับให้รถมึงไอ้เหี้ยจะไปไหนอ่ะ
เพื่อนไหนพี่
เอาดิเอาดิ รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
พี่แล้วได้หอไหมพี่แล้วได้หอไหมได้หอทำไมเลยพี่
เหี้ยรถคันนี้ไม่ล็อกกันเนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ยแล้วกูตั้งรถไอ้เหี้ยโคตรสวย
มึงบัฟไม่ดูเพื่อนมึงเลย
โอ้โห
ทำไมอ่ะเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ ยิงบอลเพื่อนได้โง่ ไอ้ควายเดี๋ยวกูด่า
ยิงยิงยิงมันยิงมัน
ล้มอยู่ล้มอยู่ล้มอยู่
ไปตามเอามันดิตามเอามันดิ
ต้องห่อก่อนห่อก่อนห่อก่อนอย่าเพิ่งกูห่อให้กูห่อให้
ยิงหมอหน่อยพี่ไปตียิงหมอหน่อย
ไอ้ซี่ซี่เอาไปซี่
ออกเข้าเลเวลขึ้นมาขึ้นมาเปียบ
เดี๋ยวเปียกเอามาก่อน
ตีขึ้นไปตี
ไปส่งไม่รถผมอยู่รถผมอยู่เหลือป่ะรถเหลือป่ะ
รถพี่มีไอ้จัดเอาไป
ไปเลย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 
เอ้าปลดล็อกเราไม่ได้ไอ้สัตว์ไปดิอีกทีอีกทีอีกที โอ้ยเฮียหน่วงไอ้สัตว์ไอ้จัดจะมึง ลองขึ้นใหม่ลงขึ้นใหม่ดิ
มีห่อป่ะมีห่อป่ะมีห่อป่ะ มีห่อไหม
ขึ้นได้ป่ะไอ้จัดขึ้นได้ไหม โอเค
ได้แล้วครับ
นี่ไงล้อแตกไปดิสัตว์
เบิกมึงยิงดิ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 
บัฟเก่งนะเหรอไอ้สัตว์
มีบนรถมีบนรถอีกคนนึงมีสองคนด้วยมีสองคนนะ
เฮ้ยไม่ไหวไม่เบิดถือปืนมาถือปืนไว้ถือปืนไว้พี่ถือปืนไว้ ถือปืนไว้ถือปืนไว้
เบิกหลังเข้า
โอ้ยไหวไหวชิวไหวชิว
เมื่อวานมึงเรียกชื่อกูเหรอ
อะไรมึงจะไปไหนอ่ะจะไปไหน
ไป
กิ่งแกงเก้าแล้วมาเด้าแดนใดลันลาลันลาลันไลลันลาลันลาลันลา
ตาย
โอเคโอเค
เอาดิไอ้เหี้ยดำเอาดิเอาดิเอามาดิกูขึ้นรถให้มันทำเรื่องได้
ลาลาลา อันนี้ไม่มีรถนะตรงนี้ไม่มีรถนะ
ไม่ตั้งใจก็บอกแล้วมาตัดหน้าทำไม่ได้อ่ะ
แป้งพอยายพี่แป้งอย่าเข้าเดี๋ยวผมเล่นให้ไก่หมึก
ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น
เดี๋ยวเอาอะไรนี่
โอเค
อะไรอะไร เอาให้โดนดิขอแม่นๆหน่อยดิ ขอแม่นๆหน่อยดิ ขอแม่นๆหน่อยดิเฮ้ย แม่นๆหน่อยแม่นๆหน่อยโง่ไอ้เหี้ย
แม่หน่อยน้อง
โอ้ยสัตว์คนละเชิงไอ้เหี้ย
ไอ้หมึกวางมันไว้
เราจะทิ้งไว้เลยเบลผมจะไปทิ้งไว้เลยเบลจะไปทิ้งไว้เลยเบล
เอาไปทิ้งไว้ที่เลเบล
เออจะไปทิ้งไว้เลยเบล เหี้ยอะไรสัตว์ มาไอสัตว์กูขอตึงๆเลยนะไอ้เหี้ย อ้าวไอสัตว์เดี๋ยวรีบกูไป กูอะไรอะ boy anyway พ่อของกูตายเนี่ยไอ้เหี้ยเออ
ตึงพอไหมเฮียตึงพอไหมสัตว์ ตึงพอเปล่าตึงพอเปล่าพวกมึงอ่ะ
เหี้ยแม่ไอ้หน้าหีตายครั้งแรกไอ้สัตว์ ปากเนี้ยแม่งไม่น่าจบไปเลยนะไอ้เหี้ย ถือว่ากลัวเพิ่มเคสให้เพื่อนแล้วกันท่านตีน
พกทำเฮียอะไรวะ AD 3มันเนี่ยฮะ พกทำไมวะ
ปากดีจริงๆ
ใจดีกูเหลือดอกไม้ให้มึงไอ้เฮีย
โอ้มึงไม่กล้าดิควาย
น้องพี่เต้ถูกล่ะพี่
มึงไม่กล้าเอาดอกไม้กูดิควายไอ้เหี้ยก็ลองเอาไปดิไอ้สัตว์ เหี้ยแม่กลัวไม่กล้าเอาดอกไม้กูไอ้เหี้ย
คู่ครับไอ้ควายกระจอก
ไอ้เหี้ยไม่เอาดอกไม้กูเฉยไอ้เหี้ย
ล้อแตกใช่ปะ
ล้อแตกล้อแตก เฮ้ยไอ้เหี้ย ล่วงไปซะไอ้โง่ไอ้เหี้ยขึ้นรถมาดิ
วเอาเองวเอาเองวเอาเองคันนึงอ่ะมึงเอาคันสองเลย
เต้พี่เต้
กระสุนได้จากพวกมึงนั่นแหละไอ้เหี้ยยิงไม่หมดหรอกไอ้สัตว์
เอาไว้เอาพี่เอาไว้พี่
ยิงมึงยิงเหี้ยนี่ลงรถดิ
นี่ไงจัดให้ไง
ยิงไว้ยิงไว้กูมีไม้มีไม้มีไม้
กูได้เหี้ยนี่เอง
ยิงยิงยิงมึงยิง
เออ จะไปไหนวะไอ้พวกควายทั้งหลายไอ้เหี้ย
บ๊อบบี้เอาน้องยิงให้
อะไรมึงจะไปไหนไอ้เหี้ยมึงแม่นสู้กูไม่ได้หรอกไอ้สัตว์แก๊งมันมีแต่ควายควายกระจอกกระจอกงั้นเลยไอ้เหี้ย อยู่นี่ไปไหนไอ้สัตว์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิงให้อยู่
ตายแล้วตายแล้ว
ควายโง่ไอ้เหี้ย แก๊งโง่ๆมึงไงไอ้สัตว์ไอ้ควายโง่มาขอยอมไอ้เหี้ยอยู่มานานแล้วเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เอาแช่เลเบล
กระจอกก็คือกระจอกไอ้สัตว์
ไม่ใช่เลเบลไม่ใช่เลเบล
เอาไปเลยเบลเอาไปเลยเบลเอาไปเลยเบลให้หมด
ที่อุ้มไม่ติด
นี่ผมขออุ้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 ม
อุ้มได้อุ้มได้
ไม่เอามานี่ผมขอถือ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 ปล่อยปล่อยปล่อยผมขอถือขอถือ
มันหน่วงมันหน่วงใจเย็น
ฟังนะเว้ยจริงๆมึงสร้างเคสได้
มันไม่ลงว่ะ
มึงอุ้มแบบไม่ต้องห่อเลยก็ได้นะเว้ยแต่ว่ามันจะเปลืองค่าปรับมึงอะ
ไอ้เหี้ย
เอาไปไปพี่เอาไปไปไปเจอเลยเบลเจอเลยเบล นี่รถผมก็ได้พี่รถผมก็ได้ได้หมด อ่ะมามือผมแล้วมามือผมแล้ว โอ้อะไรวะเนี่ย มึงอย่าดิ้นให้มันมากดิไอสัตว์เหี้ยตายดิ้นอยู่ได้เหี้ยกูตีนี่อุดปากแม่งไอสัตว์ เอาขึ้นมาดิเหี้ยดื้อจังอะ เอา เฮ้ย มึงเลิกดิ้นดิสัตว์มึงจะ ดิ้นเหี้ยขนาดแล้วจะดิ้นเหี้ยอะไรมึงจะดิ้นทำเหี้ยอะไรสัตว์ ยุบไปเถอะเชื่อกูไอ้เหี้ยอยู่กันเยอะเล่นกันโง่ๆอย่างเงี้ยไอ้สัตว์ ชื่อแก๊งเหี้ยอะไร CMR วันละไฟเหรอไอ้เหี้ย ไอสัตว์ต้องรอรวมไอ้เหี้ยเพราะหัวหน้าแก๊งมันโง่ไงรวมเลยรวมพวกมึงไม่ได้ไอ้สัตว์ พวกมึงก็ควายเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย คนควายๆแก๊งควายๆเหี้ยรวมตัวกันไอสัตว์ ไอสัตว์ทำทรงใส่แบบคอเต่าแดงไอ้เหี้ยมึงอยากเป็นพี่เฉินเหรอไอ้เหี้ยมึงไม่มีสมองเหมือนเขาหรอกไอสัตว์ ทำทรงไอ้เหี้ย เฮ้ยอยากเท่เหมือนป้ากว่ามึงรู้จักปะไอสัตว์สมิธโลเปสไอ้เหี้ยกูว่าหมึกโลเปสไอสัตว์คือมึงคิดเอานะเว้ยมึงจะ fight กี่ fight อะกี่ fight ที่มึงเล่นมาไอสัตว์ตั้งแต่วันเท่าไหร่ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะวันที่3ไอ้เหี้ยมึงมี fight ที่มึงชนะพวกกูแบบเฮ้ยเหี้ยกากินังกระจอกไอ้เหี้ยมึงเคยได้พูดปะวะไอสัตว์ไม่มีนะไอ้เหี้ย fight รวมแพ้ fight รวมแพ้ไอ้เหี้ยแก๊งมึงคงเซ็งว่าแบบเฮ้ยทำไมพวกกูแม่งไอสัตว์อยู่ก่อนมาเป็นปีไอ้เหี้ยเจอแก๊งเด็กใหม่ตบซะยู่ยี่เลยไอ้เหี้ย ไอสัตว์ได้ killer coin ก็ไม่เข้ามาเอาไอ้เหี้ย ควายทุกเรื่องไอสัตว์ ทุกเรื่องจริงๆไอ้เหี้ย กูละท้อใจคงเป็นกูกูออกแก๊งกูจบโลเลยไอ้เหี้ยแล้วแบบสักครั้งหนึ่งกูใส่สูทเทาที่ข้างหลังเขียนว่าคาเมรูนอะกูจบโลเลยไอ้เหี้ยรับไม่ได้จริงๆไอ้ใส่หลังกูคงเป็นขี้เกลื่อนขี้กากแบบ ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย แต่เชื่อกูจบเนี่ยมึงยุบแก๊งมึงไปบอกไอ้เหี้ยเจมส์ครับยุบแก๊งเหรอครับไอ้เหี้ยมึงแม่งโง่เกินว่ะพาผมโง่ตามไปด้วยเนี่ย จริงไอ้เหี้ยหัวหน้าแก๊งนี้ตัวแบบตัวเอ๋อเลยไอ้เหี้ยจะคุยกับคนในแก๊งกูจะคุยแต่คนที่ใจดีด้วยไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ มึงประหลาะเด็กเหรอไอ้สัตว์ไปประหลาะคนอื่นแทนนู่นไอ้เหี้ยเจอกันควายทุกเหี้ย สัตว์ ลงไปเหี้ยกูปล่อยก็ลงไปสิ เหี้ย เยี่ยวใส่แม่งเลยสัตว์ เหี้ย อ่ะแดกเยี่ยวกูหน่อยแป๊บนึงกำลังมา แป๊บนึงกำลังมาใจเย็น ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไหลไว้สัตว์ เชี่ยเยี่ยวไม่ไหล <laughs> กูท้อไว้อาปากอยู่พอดีเลย โอ้โหพอดีปากอร่อยไหมไอ้เหี้ย เอาไปไอ้สัตว์ทำไมกูค้าง เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง ไงป่ะเพื่อนมึงเข้าตู้เอ๋อไปแล้วมึงแดกเยี่ยวกูต่อฟังกูพูดไปแล้วก็เนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ย หายหมดไอ้สัตว์ อ่ะกลืนด้วยเต็มปากแล้วเต็มปากก็กลืน เอ้า ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงนี่มันดื้อได้ไข่วะไอ้สัตว์ ไม่เคยอยู่นิ่งเลยไอ้เหี้ยมานี่เลยมาอีกรอบเลยมึงอะผมไม่ปล่อยละไอ้สัตว์ เหี้ย อ่ะจบละไอ้สัตว์ไอ้พวกแก๊งกากๆไอ้เหี้ยเจอกัน เก่งเมื่อไหร่ลืมมาเอาคืนนะไอ้เหี้ย แต่ดูทรงไม่น่าวะ ดูตรงไม่น่าไปเถอะยุบแก๊งไปเถอะเฮีย กระจอกเฮีย เฮียกลับมาเจอกันนะเฮียขอ burn ล้อใส่หัวมันหน่อยเฮียเผื่อมึงแบบเอาขี้เลื่อยจากสมองออกมั่งไอ้เฮีย นี่กูเผาศพให้ไอ้เฮีย